สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แม่ติ๋วกับน้องตูนนะจ๊ะ วันนี้แม่ติ๋วว่างนะคะ วันนี้แม่ติ๋วก็เลย ห่างหายจากการลงคลิปไปนานนะคะ วันนี้แม่ติ๋วจะมา ให้ดูความแตกต่างระหว่างบอนสีนกกระทากับบอนสีนกศรีอุษานะคะ หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วแม่ติ๋วก็เลยมาลง คลิปให้ดูนะคะ ห่างหายไปนานนะจ๊ะ ทุกท่านทุกคนจ๋าสวัสดีจ้า ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าจะได้ไม่พลาดเวลาแม่ติ๋วมาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ห่างหายไปนานเลย วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะว่า มา มาให้ดูนะคะ ไม่ใช่รีวิวเนาะมาให้ดูว่าความแตกต่างระหว่าง นกกระทาบอนสีนกกระทากับบอนสีนก นกศรีอุษาเป็นอย่างไรนะคะ มาชมกันเลย นี่นะจ๊ะที่แม่ติ๋วปลูกไว้ ที่แม่ติ๋วสั่งหัวมานะคะ อันนี้คือนกกระทานะคะ นกกระทาใบเขาจะออกแบบนี้นะคะ มีตามบ้านเนาะเป็นบอนสีบ้านๆแถวภาคใต้มีเยอะนะคะ เป็นบอนบ้านมีแทบทุกทุกบ้านที่เล่นบอนเลยก็ว่าได้นะคะ นกกระทา แต่เขาก็สวยนะคะ สวยจ้ะสวยในแบบของเขานะคะ นี่ที่แม่ติ๋วสั่งหัวมาไว้เนาะ แม่ติ๋วก็เลยแยกจะเลขแยกลงใส่ในถุงดำนะคะ นี่นกกระทาแล้วก็นี่จ้ะ นี่ใบใหญ่มาก ถ่าย นี่นะคะ ใบเขาใหญ่มากเลยค่ะ ใบจะออกกลมใหญ่ แดดจะแดดส่อง ไทยนี่สวนหลังบ้านนะคะ นี่ แล้วก็นี่นะคะต้น ต้นเล็กๆของเขา ที่แม่ติ๋วเพาะไว้เพาะใส่ถุงดำไว้นะคะ นี่จ้ะ แดดส่อง ทีนี้แม่ติ๋วจะมาเทียบให้ดูนะคะ ว่าบอนสีบอนสีนกศรีอุษา กับนกกระทามีความต่างกันอย่างไรนะคะ ให้ดูชัดๆเลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะแม่ติ๋วเพิ่งได้มาเมื่อวานเนาะ แม่ติ๋วสั่งมาค่ะ สั่งแบบ เป็นต้นมาเขาส่งแบบ ไอ้หุ้มดินมาให้นะคะ เป็นห่อตุ้มแบบหุ้มดินมานะคะ นี่นะจ๊ะเป็นนกศรีอุษานะคะ นี่นกศรีอุษานะคะ นกสีใบเขาจะ ใบเขาจะแคบกว่านกกระทาจ้ะนกกระทาใบจะออก จะออกกลมๆใบจะออกกลมๆออกกลมๆแบบ แต่นกสี ใบเขาจะประมาณนี้ ใบเขาจะมัน เนี่ยค่ะ ใบเหมือนจะเหมือนผีเสื้อจะผีเสื้อ ใบเขาจะเป็นทรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้มันจะชัด เดี๋ยวจะให้ดูนกสีต้นนี้มันจะชัดเลย มันจะ มองนี่ มอง มองออกเลยว่า เออ นกสีจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ตรงนี้เขาจะเข้มกว่านะคะนี่ ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้จะเข้ม ใบเขาจะเข้ม ส่วนนกกระทาเส้น เส้นเขาจะบางกว่า นกสีตรงกลางๆเนี่ย เขาเรียกว่ากระดูก กระดูกใบเขาจะเข้มกว่านะจ๊ะ มอง มอง มองยากจ้ะ ถ้า ถ้าไม่ ไม่สังเกต เพราะว่าต้น ต้นนี้ก็นกสีเหมือนกัน ถ้าไม่เทียบกันจะมอง จะมอง มองยาก มองไม่ค่อยออกเลยว่า แต่นกกระทาเส้นตรงนี้เขาจะเป็นเส้นเล็กๆ เขาจะเป็นแบบ แบบเล็กแล้วใบจะออกกลมๆ ส่วนนกสีใบเขาจะออกแบบแคบแล้วก็ยาวกว่า แบบนี้นะคะ นี่ นี่นะจ๊ะนกสีอีก อีกหนึ่งต้นนี้นะคะ นกสีนะจ๊ะ นกสีอุษาจ้ะ นี่นะจ๊ะ ใบเขาเทียบให้ดูเลยใกล้ๆว่าเป็น เป็นอย่างไรนกสี กับนก นี่นกกระทานะคะ นี่นกกระทานี่ นกสีอุษานะจ๊ะนี่ นกสีอยู่ข้างล่างนะ ก็จะเข้มกว่า เข้มกว่านกกระทาเนาะ ช่วงนี้บอน นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็นกสีอุษาเหมือนกันนะคะ แล้วตรงจุดๆเขาจะเป็นสีชมพู แต่นกกระทาตรงจุดๆก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่า ใบเขาอะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า นี่เหมือนต้นนี้ นี่ เนี่ย ตรงกลาง แต่ว่าเขาจะบาง เอาจะจาง สีจะจาง ไม่เข้มเท่า เท่านกสี นกสีตรงกลางตรงนี้ สีชมพูเขาจะแบบ เขาจะเข้มจะ จะเด่น เด่นชัด เด่นชัดกว่านกกระทานะคะ เดี๋ยวเราให้ดูใบแก่ของนกสีอุษาเนาะ นี่ จุดจุดชมพู อ๋อ แล้วเขาก็ ที่ดูง่ายๆก็คือสังเกต สังเกตที่ก้านเนาะ ลืมบอกไป เรา เราก็ลืมสังเกต สังเกตตรงก้านเขา ตรงก้านลำต้นเขาจะออกสี สีแดง สีแดงนะจ๊ะนกสี ส่วนนกกระทา มันเหมือนกันนะ หรือว่าต้นมัน ต้นมันไม่แก่เฉยๆนี่ นกกระทาเนาะ นี่เห็นไหมก้านเขาก็จะเป็นสีเขียว ก้านเป็นสีเขียวนะคะทุกคน หรือว่ามันเป็นต้นลูก แต่ส่วนนี้ก็ออกจะออกสีแล้วนะ น่าจะไม่เกี่ยวหรือเปล่าคะดู เนี่ยอันนี้ยังเป็นก้านสีน้ำตาลเลยก้านสีแดงๆเลย แต่ต้นนี้มันน่าจะเป็นกับกับต้นลูกเขาละมั้งคะนี่ แต่ว่าสังเกตแบบนี้ง่ายสุดเนาะ สังเกตลักษณะใบจ้ะ ลักษณะใบจะง่ายสุดนี่นะคะเทียมให้ดูชัดๆเลยนะจ๊ะ ทุกท่านจะได้ไม่งงเนาะจะได้ไม่งง นี่นะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้นะคะถุงนี้คือนกศรีอุษา ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือนกกระทานี่ อันนี้กัดสีแบบชัดมากกัดสีชัดก็เลยมองง่ายแยกง่ายนะจ๊ะว่า อันไหนเป็นนกกระทาไหนเป็นนกศรีอุษานะคะ นี่นะจ๊ะ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่เพิ่งหันหันมาเล่นนะจ๊ะหันมาเล่นบอนสีแต่ว่ากระแสกระแสเข้ามาพักหนึ่งแล้วจ้ะ กระแสบอนสีเข้ามาแบบ พักใหญ่ๆแล้วจ้ะ นี่นะจ๊ะ จ้า จ้าวันนี้ก็แม่ติ๋วก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะทุกท่านทุกคนจ๋าสวัสดีจ้า